วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน เอฟ ซี Monster ครับวันนี้มาทดสอบคัน นี่มอร์แกนครับ หาซื้อได้และสัมผัสได้ที่ร้าน Fishing Go นะฮะรังสิตและร้านชิงหลิวนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบการ ride jig กัน นี่เขาบอกว่ารุ่นนี้นะฮะ ให้ความนุ่มนวลมากแล้วก็ action ดีมาก เดี๋ยวลองเลยนะครับ ดูคันข้างๆฮะ เป็นไงกำลังอัดอยู่นะฮะ เดี๋ยวดูที่ผมเป็นผมจะเป็นยังไงบ้างลองดูนะครับ
นั่นเบาใช่ไหมที่เบา
อ้าวโดนแล้วครับ โอ้โหโดนแล้วครับ มาดู action ของปลาครับ โดนแล้วฮะ เป็นไงฮะ action ของคันฮะ ให้ความสัมผัสนุ่มนวลมาก บอกได้เลยไม่กินแรงฮะ
เดียว
ผมอัดแบบไม่ยั้งเลยนะครับเนี่ย ดูสิ
ลองดับดิ ลองไหมดับลองดับ
รู้สึกว่าสบายมาก มาแล้วครับปลามาแล้ว
เดี๋ยวให้หน่อยครับ
เดี๋ยวตะขอตะขอตะขอ ตะขอตะขอ
โอ้นู่นก็มาอีกตัวนึงแล้วครับคู่เลยนู่นคู่เลย เกี่ยวเกี่ยวหน่อยครับ เกี่ยวหน่อยครับ นี่ครับผม นี่ฮะผลงานครับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เหยื่อ นี่เลยของไทยแท้แน่นอนครับ ขั้น เอฟ ซี Monster มอร์แกนหาซื้อได้นู่นเลยครับ ติดต่อสอบถาม สองสปอนเซอร์รายใหญ่ ฟิชชิงโกและ ชิงเหลว ขอบคุณครับ